สวัสดีค่ะ มีรถ van สภาพสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Volvo v ห้าสิบ เครื่องยนต์ สอง ผ่านเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามี memory สาม จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ กุญแจบิดสตาร์ทนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเบา ๆ นะคะ ดาวน์ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะขออยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ รถ van รถสวยนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ขนของได้เยอะเลยนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นราคาไม่แพงค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มี rack หลังคานะคะ รถสภาพดีพร้อมใช้เลยค่ะ หรูหราแบบนี้หายากนะคะ Volvo v ห้าสิบ นะคะเครื่องยนต์ สองพันเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ